นี่ครับมาดู ล็อกกี้นี่ครับ175แต่ว่าหัวมันเป็น195นะครับแต่เครื่องอ่ะ175ก็โบมาพร้อมถามป๋าเขาแล้ว นี่ครับเพิ่งไปโหลดงานมาครับมาพักโหลด ตอนเช้าค่อยไปต่อครับ ตอนเช้าออกตีไหนป๋า
ตีห้า
ตี 5แล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง รถหลายปีเนาะป๋าเนาะ ประมาณ
ประมาณ20 ปีแล้วบอก
เนี่ยรถถามเจ้าของเราเจ้าของเขาอยู่ข้างหลังครับรถประมาณ20 ปีครับเนี่ย วิ่งยางมาต่อยเนาะป๋านะ
วิ่งน้ำมันยาง
โอ้น้ำไอวิ่งน้ำมันยางครับโทษทีนะครับเนี่ยป๋า รถสวยครับลอยเครื่อง175ผมไม่ค่อยรู้รหัสเครื่องหรอกแต่ว่ารู้ว่าแกก็โบก็เบสเซ็ตก็200กว่าเนาะป๋า200นิดๆเนาะ นี่เรายังไม่ได้ดับเครื่องเลยนี่ ป๋าก็เพิ่งไป โหลดงานมาเนี่ยจะไปส่ง สวยครับสวยรถเก่าๆก็ทำมาหากินได้ครับนี่รถ20 ปีแล้วเนี่ย ป๋าแกบอก ก็สเต็ปนี่คือสเต็ปแบบบ้านๆเราอะ สวยครับสวย นี่เลยครับ รถเก่าก็มีเสน่ห์ของมันครับ ฝนตกฝนตก สเต็ปเดิมๆมันบ้านครับ รถทำมาหาเก็บครับรถทำมาหาเก็บก็ต้องสเต็ปเดิมๆครับ รถป๋าเขาบอกว่าทำมาหาเก็บครับ ใจมันรัก สวยครับสวยนี่พ่อแม่พี่น้องดูสวยเลยครับ อันนี้มันเป็นความชอบของผมนะครับผมชอบรถเก่าๆรถใหม่ๆมีแต่คนชอบผมเลยไม่ชอบ
มีคนตามหลายอยู่บ่
ตอนนี้ผมเพิ่งทำได้ไม่ถึงเดือนป๋า
บ่มีคนตาม
8-9 คนแล้วป๋าครับ
บ่
นี่ครับนี่สเต็ปรถทำกินนะครับนี่สเต็ปรถทำกินนี่ เดี๋ยวจะมีคันหนึ่งเนี่ยยังสวยเลย รุ่นนี้เนาะป๋าเนาะคันนี้ผมถามเจ้าของเขาแล้ว
นั่นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแปลงโฉมลงเล่มใหม่อย่างสวยสวยเลยเดี๋ยวให้ดูเกินๆนี่ครับ ป๋าแกคนสุรินทร์นะครับขออนุญาตแกแล้วครับนี่พ่อแม่พี่น้องสวยสวยจริงครับ เราไม่ต้องไปอะไรมากมายเนาะป๋านะรถทำมาหาเก็บเนาะป๋าเนาะ เนี่ย สวยสวยครับ ขอให้ ยางดอกเต็มน้ำมันเต็มถังก็ไปได้ขอให้มีงานวิ่งเนาะป๋าเนาะ ป๋าต้องขอถ่ายไก่ชนนะเด้อ ขอถ่ายไก่ชนนะเด้อ โอ้โหเดี๋ยวทางกันแมวออกไปครับ อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ดูสเต็ปรถใช้งาน รถ20 ปี มองมุมไหนก็สวย ล็อกกี้ ถ้าถามว่าความรู้เรื่องรถนะผม ไม่มีหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาอะไรข้อมูลมาผมรู้แต่เครื่องกี่แรงกี่แรงแค่นี้แหละครับ นี่ครับให้ดูเฉยครับว่ารถ เก่าๆไทยเองสมบำรุงถึงอะไรถึงก็ วิ่งได้ด้วยรถสภาพ20 ปีด้วยครับเนี่ย สวยๆก็โบได้เนี่ย175ก็โบก็ประมาณ200นิดๆแหละครับแรงมามัน โอเคครับนี่ครับให้ดูเฉยเด้อครับ ถ้าใครกำลังเดินทาง ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทางไปทางกลับด้วยครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับถ้าชอบก็ถูกใจด้วยครับ